มารอหลวงปู่ รอหลวงปู่นั้นนะเป็นรูปหลวงตา
ครับ
หลวงตาอธิษฐานไว้นานแล้ว อธิษฐานตั้งแต่จะเริ่ม สร้างเริ่มศึกษาธรรมะ ศึกษาเรื่องนี่แหละ เรื่องกรรมเรื่องนรกสวรรค์เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ก็เลย อธิษฐาน หลวงพ่ออยู่ไหน ผมอยู่ด้วยกันแล้วกัน เวลาใครนึกถึงผมก็คือหลวงพ่อก็แล้วกัน ใครหล่อรูปผม ก็คือรูปหลวงพ่อ <laughs> ถ้าเป็นรูปผมมันไม่มีอะไร ถ้าเป็นรูปหลวงพ่อนะ มันก็จะมีทุกอย่างไง ท่านบอกท่านมีทุกอย่างมีรูปมีธรรม ไม่ได้เรียนเลยฮะ เรียนกับท่านอย่างเดียวเลย เพื่อบอกใครอยากเรียนกับท่านก็นึกถึงท่านบ่อยๆ สมัยฝึกใหม่ก็เวลากินข้าวอาบน้ำไปไหนเออ นึกท่านก่อนทุกครั้งฮะ จะสูบบุหรี่ยังนึกถึงท่านนะ หลวงพ่อสูบบุหรี่ <laughs> ก่อนก็แล้วกัน <laughs> ไอ้ที่เหลือแล้วผมสูบต่อเพราะนะ สมัยก่อนหลวงพ่อท่านสูบบุหรี่ไง คนโบราณ คนโบราณเนี่ยรุ่นนี้ไม่เห็นหรอกนะ